ทำไมขึ้นมากัน
ที่นี่เอ็มวีเปิดตอนไหน
ไม่มีใครไปรับไม่มีใครไปรับปกติ
ไม่ไม่
ระหว่างคุย
ปกติมีคนมารับเป็นคน
เราไม่กล้าขึ้น
ถ้าพี่ Nat ไม่ทวิตนะไม่มีใครขึ้นมา
ตรงนี้เพชรเพชรตรงนี้เก้าอี้
เราขี้กลัวกันนะเราเสร็จแล้ว
นี่คือถ้าไม่ทวิตบอกนี่จะไม่
ไม่เคยจบเลยเจอกันตอนลงน้องทวิตบอก
จบรายการแล้วครับ
ขอบคุณที่มารอขอบคุณที่มารอเจ็บปวด
บอกเรื่อยๆนาทีครึ่งครับ อยู่ที่อยู่ไหน
เมื่อกี้ตอนจบยังเก่ง
ที่เอาให้นะ ตรงนี้วีคนี่เดือนอะไร
อันนี้มีนา
นั่งร้องได้ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวนั่งเดี๋ยวยืนนะ
ท็อปท็อปท็อปขยับเข้าแพรขยับไปทางแพรหน่อยโอเค แพรขยับออกนิดนึงค่ะ
ค่ะ สามสิบวิค่ะ
สามสิบวินะ
มาช่วงที่สองนะของ Play Gang
และสนุกสุดยกกวนครับผม
ตอนนี้บรรยากาศในสตูดิโออบอุ่นมากนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ย เรามีเรื่องหนึ่งเรื่องดีๆจะนำมาบอกให้ทราบกันนั่นก็คือ
Close Up White Now นะครับภารกิจยิงมุ้งยิงฟันกับผู้หญิงยิงเรือนะครับ เดี๋ยววันนี้มาดูกันว่าผมแล้วก็พี่มะตูมเนี่ย
จะแป๊กขนาดไหน
เออจะจะเจอสาวคนไหนที่จะมาร่วมเล่นมุกแล้วก็ยิงฟันกับเรานะครับ ไปดูกันเลยฮะกับ Close Up White Now ภารกิจยิงมุ้งยิงฟันกับผู้หญิงยิงเรือครับ
ตอนนี้นะครับเราก็วนเวียนอยู่ที่จามจุรีสแควร์ได้นานเหมือนกันนะพี่ประมาณสี่ห้าชั่วโมงละ
สี่ห้าชั่วโมง
เออตอนเนี้ยเขากำลังเดิน
เออ
เออเออ
นี่ไงเอาดิเราเข้าจานเลย สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่
เข้าจ้า
เข้าเข้าจานเลย
เข้าได้กันเลย
มาเล่นเอ่อ Close Up White Now ภารกิจยิงมุกยิงฟันกับผู้หญิงยิงเรือกับเราไหมฮะ ง่ายๆสั้นๆง่ายๆเลย
เป็น
ตกปากทำขนาดนี้แล้วนะครับ ไปพบกับภารกิจแรกเลยครับ ภารกิจที่ชื่อว่ายิงมุก
ด่านยิงมุกกับ Close Up White Now
นายท็อปกับภารกิจยิงมุกชิงเงินรางวัลหนึ่งพันบาท
เมื่อกี้เห็นน้องโตโน่
ปล่อยมุกตลกจนสาวสวยหลุดขำโชว์ฟันขาว
เงิน
อ๋อจริง ทันทีแต่ถ้ามุกของนายท็อปเปิดซะจนสาวสวยเก๊กลงยิ้มไม่เห็นฟัน เงินรางวัลหนึ่งพันบาทเข้ากระเป๋าสาวสวยไปเลย
ไม่เชื่ออะไรฮะพี่โดนัทครับพี่โดนัทว่าผง
ที่เราถ่ายอยู่
หวานที่สุด
ไม่เป็นไร
น้ำตาล น้ำตาลนะครับว่าหวานแล้วนะครับยังไม่หวานเท่าผงนี้พี่ผงรักคุณ
สุดแย่
เงินรางวัลหนึ่งพันบาทจาก Close Up White Now
นี่ใครคิดให้
กับผู้หญิงเรือนะครับ
ของ
พี่โดนัทเนี่ยก็โชว์ฟันขาวไว้ออกมาแบบนี้นะครับเงินรางวัลหนึ่งพันบาทตกเป็นของผมเลยครับ
ได้ผงอะไรอ่ะ ไม่ไม่มันมายังไง
แต่พี่โดนัท
ผงอะไรหวาน
ยังมีภารกิจหนึงให้พี่โดนัทเล่นนะครับภารกิจที่ชื่อว่าภารกิจ
แต่ชอบกินนวด
เอาไปเล่นนะ
ชอบกินนวด
กับ Close Up White Now
แต่ว่าเวลาเมื่อยทำไง
ภารกิจยิงฟันด่านนี้มีเงินรางวัล
เวลาที่เราจะไปเจอกับพี่นัทศักดาทรครับในช่วงนี้เลยฮะ Play Update ครับ
แป๊บนึงนะเดี๋ยวพูดโยนให้พี่นัทก่อนนะ
มา ตอนนี้นะคะในห้องส่งเราเสียงแฟลชปะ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 นี่เขาทนกันไม่ไหวแล้ว เพราะฉะนั้นเราไปพบกับพี่นัทศักดาทรเลยค่ะ วันนี้จะมาโซโล่เดี่ยวๆให้เราฟังในเพลง ฉันยังอยู่ทั้งคนค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้อัปเดต เมื่อกี้ไปถามว่าเรียน
แผ่นหลังฉันมีให้เธอนั้นเพียงผ่อนคลาย ตักฉันฉันมีให้เธอได้นอนพักกาย ฝ่ามือของฉันมีไว้ประคอง เมื่อเวลาที่พลั้งพลาดไป ไม่ต้องกลัว ฉันไม่เคยห่างเธอ ไหล่ฉันให้เธอเกาะไว้เมื่อเธอ ต้องการ วันไหนที่เธอเหนื่อยใจและก้าวดื้อเกิน กับการเดินทางที่แสนยาวไกล กับอะไรที่ต้องเผชิญ ไม่ต้องกลัว ฉันยังอยู่ทั้งคน จะไม่ไปไหนเลยฉันขอรับปากเธอไว้ จะไม่ไปไหนไกล จะเหน็บจะหนาวเท่าไร จะไม่ไปไหนเลยจำไว้ จะเผชิญวันคืนที่รอ อยู่ด้วยกันไปมีฉันและมีเธอ อ้อมแขนฉันมีเอาไว้แค่คอยปลอบใจ อกฉันฉันมีให้เธอมาซับน้ำตา ตั้งแต่ในนาทีนี้เรื่อยไป ไม่ว่ามีสิ่งไหนเข้ามา ไม่ต้องกลัว ฉันยังอยู่ทั้งคน จะไม่ไปไหนเลยฉันขอรับปากเธอไว้ จะไม่ไปไหนไกล จะเหน็บจะหนาวเท่าไร จะไม่ไปไหนเลยจำไว้ จะเผชิญวันคืนที่รออยู่ด้วยกันไปมีฉันและมีเธอ จะไม่ไปไหนเลยฉันนั้นขอรับปากเธอไว้ จะไม่ไปไหนไกล จะเหน็บจะหนาวเท่าไร จะไม่ไปไหนเลยจำไว้ จะเผชิญวันคืนที่รออยู่ด้วยกันไปมีฉันและมีเธอ ฉันขอรับปากเธอไว้ จะไม่ไปไหนไกล จะเหน็บจะหนาวเท่าไร จะไม่ไปไหนเลยจำไว้ จะเผชิญวันคืนที่เราอยู่ด้วยกันไปมีฉันและมีเธอ อยู่ด้วยกันไปมีฉัน และเธอ
สวัสดีครับพี่นัทสวัสดีครับ
เชิญเลยค่ะพี่นัท
เชิญทางด้านนี้เลยครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดี ค่ะพี่นัทค่ะ
ได้ข่าวว่าวันนี้เนี่ยพี่นัทไม่ได้มามือเปล่าด้วย
ค่ะ
มี
ครับผม
นี่เลยฮะ ของรางวัลที่พี่นัทนำ
ขุดมาจากที่บ้านครับ
ใช่
นี่ไปซื้อมาเองนะแผ่นเนี้ย
จริงเหรอ
จริง
ซื้อมาเอง
ซื้อมาเองด้วย
เขาไม่ให้พี่นัทเลยเหรอ
เดี๋ยวนะ
ซื้อเองซื้อเอง
อันนี้เราก็มีเพลงเมื่อสักครู่นี้อยู่ในอัลบั้ม
มีอยู่ด้วยครับเพลงที่เป็นซิงเกิลล่าสุดครับ
ขอพูดถึงนี่ยัง ยังขนลุกอยู่เลยทั้งความหมายแล้วก็นึกภาพใน
โอ้ย
เอ็ม วี ไปด้วยแล้วก็
อ๋อเคยดูแล้วใช่ป่ะครับ
ใช่แล้วก็ต้องบอกเลยว่าพี่นัทร้องเหมือนคือร้องเหมือนเปิดซีดีอะค่ะ
โอ้โห เปิดซีดีเลยเอาไม่ใช่
ไม่ใช่ ร้องสดเพราะมากนี่ถ้าไม่ได้ยินเสียงลมหายใจพี่นัทเมื่อกี้ไม่รู้เลยนะว่าว่าร้องแบบ ตอนเล่น
ขนาดนั้นขนาดนั้น
วันนี้พี่นัทก็พกอันนี้มาแจกกันด้วยนะสาวสายโทรเข้ามา
ครับผม
ข้างในนี่มีอะไรบ้างครับพี่นัท
อันนี้เป็นอัลบั้มชุดล่าสุดนะครับ อันนี้เป็นแพ็กเกจใหญ่นะครับ ก็มีทั้งซีดีแล้วก็จะมีจะมีเป็นอ่าอ่ะโทษครับ <laughs> มีเป็น photo notebook ด้วยครับ อันนี้
ค่ะ
มีรูปเยอะแยะมากมายร้อยเจ็ดสิบกว่าหน้า
เปิดดูแล้วมีตั้งแต่พี่นัทเด็ก ๆ เลย
มีรูปนึงอ่ะรูปตอนพี่นัทเด็กๆอ่ะเอ่อที่ใส่แว่นนะคะ
รูปตอนเด็กๆ โอ้ยไม่ใช่ถอย
อันนี้อันนี้อันนี้
อันนั้นโตแล้วอันนั้นโตแล้ว
มีช่วงแบบว่าเด็กๆเป็นเด็กน้อยใส่แว่นอะไรเงี้ย
ไหนเนี่ย
เมื่อกี้ทีมงานบอกว่าให้พี่นัทเซ็นให้ทุกหน้าพี่นัทบอก
อ๋อนี่ไงครับ
ร้อยเจ็ดสิบกว่าหน้า
ตั้งแต่เล็กจนโตหน้าไม่เปลี่ยน มีเสียงโหเต็มเลย
หล่อเหมือนเดิมเลยว่างั้นแหละนะครับ อันนี้แจกกันแน่นอนเลยนะครับสำหรับสายโทรเข้ามาในวันนี้
ครับผม
แล้วก็อย่าลืมนะครับหัวข้อ เอส เอ็ม เอส ของเรานะครับสามคำให้พี่นัทศักดาทรในวันนี้นะครับ สี่แปดศูนย์ สองสองศูนย์ศูนย์นะให้อย่าลืม พี พี จี
สามคำ
เว้นวรรคตามด้วยข้อความด้วยครับ
ใช่แล้วนะคะอ่ะของรางวัลของเราก็คือเสื้อยืดนะคะ Play Channel แล้วก็มีลายเซ็นพี่นัทอีกด้วยนะ
ใช่ครับ
ซึ่งพี่นัทเซ็นไปเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วใช่
ค่ะอ่ะ มาถามถึงเอ่อต่อจากเพลงเมื่อกี้นิดนึงเห็นบอกว่าพี่นัทเนี่ยมีโอกาสได้ร่วมแต่งทำนองในเพลงเมื่อกี้ด้วย
ใช่ครับเพลงเมื่อกี้นี้แต่งทำนองเองครับผม
เป็นไงบ้างคะคือสนุกไหมเอ่อได้มีส่วนร่วมในการแต่งทำนองด้วย
อ่าสนุกครับจริงๆเราชอบชอบแบบว่าแต่งเพลงแต่งทำนองอยู่แล้ว อย่างอัลบั้มนี้ก็คือแต่งทำนองเองเองทุกเพลงยกเว้นแค่สองเพลงในอัลบั้มนี้นะครับครับผม
ค่ะ แล้วจุดเริ่มต้นการแต่งทำนองมันมันมายังไงคะ หรือว่าเป็นเพราะว่าเอ่อเล่นเปียโนอยู่แล้วหรือเปล่าหรือยังไง
เอ่อมายังไงคือมันมาจากการที่เมื่อก่อนครับ เคยสมัครทำ screen test
ค่ะ
แล้วไม่ผ่าน ก็เลยกลับไปแล้วเลยรู้สึกว่า เอ๊ะสงสัยหน้าตาอย่างเดียวมันคงทำให้เราแบบว่า <laughs> ได้เป็นศิลปินไม่ได้เลยหรือความความสามารถในการร้องอย่างเดียวคงไม่ได้ก็เลยแบบว่าเอออยากจะเพิ่มความสามารถให้ตัวเองอืมก็เลยแบบว่าอ่าตอนปีสี่มหาลัยอะครับลองนั่งเล่นเปียโนแล้วแบบลองเฮ้ยลองแต่งเพลงดูดีกว่า
ค่ะ อืม
เราพบว่าเฮ้ยแบบพอลองเล่นเปียโนแล้วมันได้ยินเหมือนเมโลดี้ในหัวตัวเอง
อืม
ก็เลยรู้ว่าเฮ้ยเราทำตรงนี้ได้ด้วย
ก็เลยทำทำลองลองมาเรื่อยๆ
ใช่ครับ
อ่าฮะ
มาถึงชื่ออัลบั้มบ้างดีกว่า สามร้อยหกสิบเอ็ด องศาครับ
ครับ
ทำไมมันถึงเพิ่มมาอีกหนึ่งองศาครับพี่นัท
เอ่อก็ถ้าตั้ง สามร้อยหกสิบ มันก็จะธรรมดา
เออ
มันจะชื่อแบบ
ไป
คนก็จะไม่เอ๊ะไม่ถามไม่อะไรอย่างเงี้ยเออ
เกิดคำถามเลยตอนนี้
เออก็จะไม่มีคำถามอ๋อใช่ไหมครับสามร้อยหกสิบองศารอบด้านจบอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้ก็คือมันแบบว่าอะไรที่มากกว่านั้นครับมากกว่าที่ทุกคนเคยเห็นมารอบด้านแล้วอะไรเงี้ยครับได้รู้จักตัวตนนะเพิ่มขึ้นอืมลงลึกลงไปอีกทั้งในแง่ดนตรีแง่ภาพแง่ความคิดอะไรเงี้ยครับในอัลบั้ม
พี่นัทพูดว่าลงลึกแฟนคลับคิดถึงอย่างอื่น ลงลึกลงไปอีก
อันนี้ไงรถไฟใต้ดิน
อ๋อเอ้ยลึกจริงๆอันนี้ลึกจริง
จนตึกเอ่อจนถนนยุบ
ๆมามาที่เรื่องราวของชีวิตของพี่นัทบ้างดีกว่าครับว่าพี่นัทเนี่ยไปใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองนอกมาตั้งแต่เด็กๆเลย
ครับ
อยู่ที่นู่นเนี่ยปรับตัวอย่างไร แล้วก็มีเวลามีปัญหาเนี่ยแก้ไขยังไงครับพี่
เอ่อตอนนั้นไปตั้งแต่จบมสอง
ตั้งแต่ high school เลย
จบมสองแล้วก็ไปนะครับ แล้วก็ช่วงแรกก็ยอมรับว่ามีแบบท้อมีร้องไห้อย่างนี้ด้วยเพราะว่าแบบทำการบ้านไม่ทันอ่านหนังสือไม่ทันอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเอ่อก็ได้ได้กำลังใจครับได้กำลังใจจากครูที่อยู่ที่นู่น แล้วก็พ่อแม่ที่อยู่ที่เมืองไทยก็โทรคุยกันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเราก็มานั่งนึกว่าแบบเฮ้ยเราอุตส่าห์บินไปข้ามโลกไปแล้วอะไรเงี้ยแล้วเราจะมายอมแพ้กับอะไรง่ายๆได้ไงกับแค่การบ้านไม่กี่หน้าอะไรเงี้ยอืมก็เลยแบบว่าฮึดสู้
แต่ตอนนั้นก็แบบเด็กๆด้วยเนาะแล้วก็เหมือนกับไปอยู่ไกลบ้านขนาดนั้นแต่ก็คือผ่านมาได้
ใช่ครับ ผ่านมาได้ครับ
มีเทคนิคอะไรไหมคะ
มาถึงตรงนี้ในที่สุด
นะ
มีเทคนิคเอ่อเทคนิคเหรอครับเที่ยวเทคนิคมันก็คือแบบว่าเราต้องคอยคอยเปรียบเทียบกับคืออย่างนัทนะนัทจะเปรียบเทียบกับอุปสรรคอื่นๆที่เคยผ่านมาในชีวิตอะไรเงี้ยครับเราก็จะนึกย้อนไปว่าเฮ้ยอย่างตอนนั้นน่ะหนักหนาสาหัสเรายังผ่านมาได้เลยอะไรเงี้ย
ค่ะ แล้วเรื่องแค่นี้
เออแล้วเรื่องแค่นี้เราจะผ่านไปไม่ได้
การบ้าน แค่นี้
อ่า
อ่าฮะ
อะไรประมาณนั้น
อืม
ค่ะ
ครับผมแล้วอยู่ที่นู่นเนี่ยพี่นัทมีวีรกรรมแบบว่าเฮลเฮลเลยไหม
เฮลเฮล
เอาที่แบบว่าพี่แฟนคลับก็ยังไม่รู้ด้วย
โอ้นี่ยากแล้วครับ แค่เฮลเฮลก็ยากแล้วถ้าให้เขาไม่รู้ด้วยยิ่งยาก
ไม่เอาเฮลเฮล
ปกติคือปกติพี่นัทเป็นแบบว่าค่อนข้างเป็นเด็กเรียบร้อย
ใช่เป็นเป็นคนแบบว่าเป็นคนตั้งใจเรียน แต่ว่าก็ทำกิจกรรมนะครับชอบทำกิจกรรมเอ่อเรื่องเฮลเฮลว่าไม่ค่อยมีเป็นเรื่องแบบเอ่อเรื่องน่าแบบน่าอายแล้วกันเอออย่างแบบว่าวาเลนไทน์อะไรเงี้ยครับอ่าคนเขาก็จะแบบว่าซื้อดอกไม้ซื้ออะไรให้กันอะไรอย่างเงี้ยแล้วอ่าที่ที่โรงเรียนประจำเนี่ยมันจะมีเป็นเป็นล็อกเกอร์ของแต่ละคนนะ
อ่าฮะ ค่ะ
แล้วใครได้ดอกไม้ก็คือมันจะมีแบบว่าสอดอยู่ในล็อกเกอร์
อืม
เราก็ไปเปิด ปึ้งว่าง
คือ
ว่าง
วันนั้นวัน
ไม่มีอะไรเลย
พี่นัทไปโรงเรียน
ใช่
ในใจคิดว่าวันนี้แหละ
จนจนมีเพื่อนเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งเขาเขารู้แล้วเขาก็รู้ว่าเราเสียใจอะไรเงี้ยครับเป็นเป็นคนญี่ปุ่นชื่อเคียวโกะอ่าแล้วเขาก็เลยแบบว่า
ต้องได้ ฝังใจเคี้ยวกบ
แล้วเขาก็เลยแบบว่าเออซื้อช็อกโกแลตมาให้อะไรอย่างเงี้ยอ่าแบบว่าเหมือนปลอบใจแล้วอะสงสารอะว่าไงเออประมาณนั้น
ครับผม
อ่ะมาเข้าเรื่อง
บ่อย
มาเข้าเรื่องเพลงกันบ้าง
ครับผม
มารู้ตัวได้ไงว่า หรือว่าอายุประมาณเท่าไหร่คะถึงเริ่มรู้ว่าตัวเองชอบเรื่องเอ่อเกี่ยวกับดนตรี
อ่ารู้ตั้งแต่ตอนอายุ สิบเอ็ด แล้วครับ สิบเอ็ดเนี่ยไปดู
ก็คือก่อนไปเรียน
ใช่ก่อนไปเรียนเมืองนอกคือไปเรียน สิบเอ็ด เนี่ยไปดูคอนเสิร์ตครั้งแรกในชีวิต แล้วตอนนั้นเป็นคอนเสิร์ตของอ่าพี่เจสันยางทาทายังพี่อ้อมสุนิสาเขาไปเล่นที่โรงเรียนมงฟอร์ตที่เชียงใหม่ครับแล้วคือแบบพอเราได้มีโอกาสไปดูคอนเสิร์ตบรรยากาศสดๆอ่ะ
ค่ะ
เรารู้สึกว่าเฮ้ยดนตรีมันเป็นอะไรที่แบบมันวิเศษมากมันคือรับความรู้สึกของณตอนนั้นนะคือมันเหมือนแบบว่าเราถูกดูดเข้าไปแบบอีกโลกหนึ่งอ่ะ
ค่ะ
เออเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันเจ๋งจังอยากจะทำแบบนี้ให้กับคนอื่นได้บ้าง
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผมแล้วพอรู้ตัวแล้วเนี่ยพี่นัทเริ่มต้นทำยังไง
ก็เริ่มจากซื้อซีดี แล้วก็ไม่อยากจะพูดนะเป็นเทปคาสเซ็ตนะครับสมัยนั้น
อ๋อ
เทป เทปที่เอาดินสอเข้าไปแล้วก็หมุน
น้องๆสมัยนี้อาจจะไม่รู้จักแล้วนะครับ
หนูยังรู้หนูยังรู้
เป็นเทปอันเล็กๆนะครับ
ค่ะ
สมัยนี้คงแพงน่าดูแล้วมันเป็นของเก่าไปแล้วอะไรครับก็เนี่ยแหละครับก็ซื้อเทปมาแล้วก็เปิดในห้องตัวเองซ้อมเพลงคนนั้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจนอย่างแล้วก็ตอนไปอเมริกามีโอกาสได้ทำกิจกรรมเกี่ยวกับดนตรีอะไรเงี้ยครับก็มีเขามีเปิดอะไรมาเราก็ทำหมดไม่ว่าจะเล่นละครเวทีลงร้องประสานเสียงอะไรเงี้ยครับทำทุกอย่าง
ค่ะ คืออย่างที่บอกเป็นคนตั้งใจเรียนเรียนเต็มที่แต่ก็ทำกิจกรรมไปด้วย
ใช่ชอบทำกิจกรรม
แล้วอย่างนี้พอตอนเข้ามหาลัย
ครับ
ไปอยู่ Harvard University แล้วก็ไปเรียนเกี่ยวกับเศรษฐศาสตร์
อ่า
ทำไมทำไมถึงเป็นเศรษฐศาสตร์คะทำไมถึงโอเค
อ่า
ถ้าชอบดนตรีทำไมถึงไม่ได้เรียนด้านดนตรี
คือที่ไม่ได้เรียนด้านดนตรีเลยตอนนั้นเพราะแบบรู้สึกว่ามันเสี่ยงเกิน อืมคือรู้สึกเสี่ยงแล้วก็แบบว่าผนวกกับว่าเศรษฐศาสตร์เนี่ยเป็นอีกอย่างที่เราชอบอยู่แล้วครับ คือเป็นคนชอบชอบคำนวณชอบวิเคราะห์ชอบคิดโน่นคิดนี่อะไรเงี้ยครับ ก็เลยลงเรียนเศรษฐศาสตร์เพราะรู้สึกว่ามันยังไงมันก็เอาไปใช้กับหลาย ๆ อย่างในชีวิตได้ ซึ่งอย่างทุกวันเนี้มันก็ได้ใช้อยู่นะ แต่เป็นในหลักการแบบว่าการคิดวิเคราะห์ใช้เหตุผลกับเออกับแต่ละอย่าง อาจจะไม่ได้ไปนั่งวิเคราะห์เศรษฐกิจของประเทศไทยอะไรขนาดนั้นเลยครับ
ขอคำถามส่วนตัวหนึ่งข้อ
อะไรครับ
Harvard University เนี่ยเข้าก็ยากแล้ว
ครับ
พี่นัทเรียนยังไงคะ
โอ้โห
ถึงได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งคะ
โอ้ไม่ไม่ไม่
หนูคาใจมาก
ได้ได้เกียรตินิยมมาครับแต่มันมันไม่ได้เรียกว่าอันดับหนึ่งมั้งมันเรียกเรียก cum laude ของที่นั่นนะครับก็ตอนนั้นเกรดก็คือแบบเฉลี่ยมา
ค่ะ
สี่ ปีก็ สามจุดหกเก้า นะครับ
นี่พี่นัทเรียนแบบชิวๆนะเนี่ย
ไม่ใช่
คือ Harvard นี่เป็น rank แบบ top เป็น rank สามของที่อเมริกาแล้วก็ค่ะ พี่นัทเรียนยังไงอ่ะ
เรียนยังไงแล้วมัน <laughs> ก็พี่ว่าตอนตอนเข้าอ่ะยากกว่าตอนเรียนนะเออตอนตอนเข้าเนี่ยลุ้นมากครับเพราะว่าคนสมัครเยอะคนสมัครแบบเนาะโอ้โหจำได้ว่าเปอร์เซ็นต์ที่เขา accept เนี่ยเขาเรียก acceptance rate อะนะครับ ประมาณ
หนึ่งต่อ
ประมาณไม่ถ้าจำไม่ผิดจะไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์มั้งของคนที่สมัครทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบโอ้ลุ้นมากตอนนั้น แต่พอเข้าไปแล้วมันก็คือแบบถ้าเราลงเรียนวิชาที่เราชอบวิชาที่สนุกอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็
ค่ะ
มันก็ไม่ยากเลยนะครับ
มันก็ไม่ยาก
ไม่ไม่ไม่บางอันมันก็ยากบางอันก็ยากจริง
ครับผมมามาทางด้านดนตรีดีกว่านะฮะพี่นัทธนาธรเนี่ยมี
รู้สึกเหมือนตอบอะไรผิดไป
ไม่ใช่ไม่ใช่คือแบบว่าเด็กกิจเด็กกิจกรรมอ่านหนังสือน้อยๆอย่างหนูไม่ค่อยเข้าใจ โอเคค่ะ
เข้าใจครับผมแล้วเออเขาเรียกว่าอะไรนะอุ้ยลืมคำถามเลยตอนนี้ใครเป็นแรงบันดาลใจในการเดินทางสายดนตรีของพี่นัทครับผม
แรงบันดาลใจก็คงเป็นเป็นอ่าสามคนนั้นนะครับที่ที่ได้ดูคอนเสิร์ต
พี่เจสันยัง
ตาไทยยางอ้อมสุนิสาแล้วก็รวมรวมไปถึงแล้วศิลปินทุกคนนะครับที่เราได้ได้สัมผัสมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยแล้วเราเราได้ดูเขาเรารู้สึกว่า เออชีวิตเขามันวิเศษนะได้ทำในสิ่งที่รักได้ทำเอ่อให้คนมีความสุขด้วยเสียงเพลงของเขาอะไรเงี้ยครับอืมก็เก็บเกี่ยวมาเรื่อยๆอืม
ค่ะ
ครับ
แล้วเอ่อเส้นทางที่ทำให้เข้ามาสู่เอ่อวงการดนตรีในประเทศไทยอย่างเป็นทางการคือการเข้าประกวด
ครับ
เอ เอฟ เอ่อ
เอ่อ
ใช่ไหมคะ หรือว่า
ถ้าถ้าถ้าเป็นแบบที่คนรู้จักจะเป็นอันนั้นครับแต่จริงๆแล้วก่อนเข้า เอ เอฟ อ่ะมีไปทำเบื้องหลังก่อน
อืม
ที่ที่เนี่ยแหละ <laughs> ที่เนี่ยแหละ
ที่นี่เหรอคะ
ใช่ครับมามาช่วยงานอยู่แป๊บหนึ่งครับ
อ่าฮะ
แต่ตอนนั้นทำไปได้แป๊บเดียวคือมีมีร้องคอรัสเพลงขอบคุณยังน้อยไปน้องก๊อฟไหมอ่านั่นคือเสียงนัททั้งหมดเลยข้างหลังนะครับแล้วก็
ว้าว
แล้วก็มีแต่งทำนองเพลงอ่าทดแทนกันไม่ได้ของน้องแคลแคโรลินครับอัลบั้ม Triple Flavor หลายปีแล้วล่ะแล้วก็
คือเหมือนก็คลุกคลีอยู่ในงานเบื้องหลังอยู่พัก
ใช่คือทำทำตรงนี้ก่อนแล้วก็ถึงไปสมัคร เอ เอฟ แล้วนั่นเป็นอ่าเป็นจุดที่ทำให้คนรู้จักมากขึ้นนะครับ
เริ่มต้นได้ยังไงคะถึงแบบโอเค
เอ เอฟ อะครับ
จะสมัครละ
เพื่อนเลยครับ เพื่อนชวนคือส่วนตัวไม่เคยดูเลย ไม่เคยดูสักตอนสักซีซั่นแล้วก็แบบไม่รู้จักอะว่าใครเป็นใคร <laughs> อะไรเงี้ยเออแต่ว่าเพื่อนดูแล้วเพื่อนก็บอกว่าเออมันเป็นมันเป็นเวทีประกวดที่แบบว่าเฮ้ยตอนนี้กำลังบูมในเมืองไทยนะแล้วเป็นโอกาสที่ดีได้ทำได้คนที่จบมาก็ได้ทำตามความฝันมีอัลบั้มออกเพลงอะไรเงี้ยครับก็เลยลองดู
อืมเหมือนเพื่อนก็รู้ด้วยว่าพี่ Nat เป็นคนชอบดนตรี
ใช่ครับอ๋อรู้อยู่แล้วครับคือเวลาอยู่ที่อเมริกาชอบร้องคาราโอเกะชอบอะไรอย่างเงี้ย
อยู่ อ่า อ่าฮะก็คือ
จะรู้
เหมือนชอบมาเรื่อยๆ แต่ว่ายังไม่ได้มีโอกาสจะทำให้มันชัดเจน
ใช่
ใช่ไหมคะ
อืมไม่มีโอกาส
อ่ะงั้นก็พี่ Nat เนี่ยเรียกได้ว่ามีผลงานมามากมายในวงการบันเทิงนะ เอาสิ่งที่ให้ตอบรับนอกจากเสียงแฟลชเยอะแยะขนาดนี้ <laughs> สิ่งหนึ่งสิ่งที่เออคิดว่าได้กลับมาคืออะไรบ้างคะ
สิ่งที่ได้กลับมาครับเอ่อโอ้โห <laughs> มันเยอะมาก คือมันมาอยู่ตรงนี้คือชีวิตมันเปลี่ยนไปเลยจริงๆอะครับ แล้ว
อืม
อ่าแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเนี่ยกลุ่มคนที่เขามาเป็นเป็นแฟนคลับแฟนเพลงของเราที่ทำให้เรารู้สึกได้ว่าเออการที่เราอยู่ตรงเนี้ยเราได้ได้สร้างแรงบันดาลใจดีๆให้กับชีวิตคนอื่น
ค่ะ
ได้สร้างความสุข ได้เอ่อได้ทำให้ชีวิตหลาย ๆ คนเขาเขามีส่วนเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น
ค่ะ
ไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ยครับอืมหรืออย่างบางทีเราเราออกเพลงออกมาแล้วมีคนบอกว่าเออเพลงเนี้ยมันทำให้เขารักคนรักของเขามากขึ้น หรือมองทำทำความรักที่เขามีอยู่ให้มันดีขึ้นกว่าเดิมอะไรเงี้ยเออแค่เนี้ยเราก็รู้สึกว่าเออสิ่งที่เราทำอยู่มันมีความหมายมากแล้วอืม
ครับผม
ซึ้งเลยเหมือนกันล่าสุดเลย
แล้วก็ตอนนี้นะฮะพี่ Nat ก็
มีรูปขึ้นด้วย
ใช่ฮะ
ค่ะ
ตอนนี้พี่ Nat ก็ทำมาทุกอย่างแล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นร้องเพลงแต่งเพลงเขียนทำนองเล่นละครเวทีนะฮะแล้วก็เล่นหนังตอนนี้
ยังยังเล่นหนังยังไม่ได้เล่น
ยังเหรอฮะ
ยังยัง
หนังโฆษณาหนังหนังโฆษณา
ยังไม่ได้เล่นนะครับยังไม่ได้เล่น
หนังโฆษณา
หนังโฆษณา
โฆษณา
ตอนนี้เนี่ยมีอะไรที่พี่ Nat อยากจะทำแต่ว่ายังไม่ได้ทำ
นั่นแหละครับนั่นแหละครับ
เล่นเล่นหนังไง
อันนั้นแหละอันนั้นแหละ
เพราะฉะนั้นขอฝากไปถึง
แต่ว่าคือไม่ไม่ได้ถึงกับซีเรียสต้องทำให้ได้อะไรอย่างนี้นะคือต้องอันนี้ต้องแล้วแต่ความเหมาะสมดีกว่าครับคือทุกวันนี้ก็คือบอกตรงว่าเออเราเราพอใจในฐานะที่เป็นศิลปินนักร้องอยู่ในวงการเรา
ค่ะ
happy กับตรงนี้ครับ
ครับผม
ค่ะ งั้นถ้าสมมติว่าเอ่อตอนนี้เนี่ยมีวัยรุ่นหลาย ๆ คนที่เขากำลังดูรายการเราอยู่
ครับ
เขาอยากทำตามความฝัน
ครับผม
พี่นัทมีอะไรอยากจะให้คำแนะนำไหมคะ
เอ่อ ก็ไม่อยากให้ยอมแพ้ง่าย ๆนะครับคือเอ่อ
อือหือ
นัทเชื่อว่าทุกคนน่ะทุกคนที่ตามล่าความฝันแล้วจนได้มาอยู่จุดที่ประสบความสำเร็จ หรือได้ทำความฝันให้มันเป็นจริงขึ้นมาเนี่ยทุกคนผ่านการผิดหวังมาแล้วมากน้อยอาจจะต่างกัน
ค่ะ อือหือ ค่ะ
แต่ว่าทุกคนก็ต้องเคยล้มมาแล้วอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นก็อยากให้น้องๆทุกคนเนี่ยที่แบบว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เจอความผิดหวังเนี่ยให้คิดว่าการล้มอะมันเป็นเรื่องธรรมดา
อือหือ อือหือ
แล้วก็มองอ่ะมองจุดที่เราล้มอ่ะว่าอย่างน้อยเราก็ไม่ล้มที่จุดเดิมในแต่ละครั้งที่เราพยายาม
อือหือก็ห่างไปหนึ่งเซน
เราลงไปที่จุดที่ไกลกว่า
แล้วหนึ่งเซนหนึ่งเซนก็ยังดี
เออ
<laughs> ก็ยังมีความหมาย
ครับผม
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าชาว Play Gang เนี่ยอยากจะติดตามผลงานของพี่นัทเนี่ยสามารถติดตามได้ทางไหนบ้างครับพี่
อ่าพูดคุยได้นะครับ facebook dot com slash nat sakdathorn ครับ nat s a k d a t o r n ครับ
ค่ะ
อันนี้เป็น Facebook ตัวจริงอันเดียวนะครับ อันอื่นเป็นตัวปลอมนะครับอย่าไป
ครับผม
ค่ะ
แอดนะครับ แล้วก็ Twitter ก็คือ at นัทศักดาทรเลยครับ
ค่ะ N A T S A K D A
ครับ ผม
D A T O R N ใช่ครับ
T O R N อ่าโอเค
ก็นะเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยย้ำของรางวัลอันนี้
เย้
ค่ะ
เนี่ยสำหรับสายโทรเข้ามาในช่วงหน้านะครับผมเป็นเออเขาเรียกว่า full album limited and super special เลยใช่ไหม
And
ผมรู้จะเรียกไงเพราะว่ามันพิเศษมากจริง
and big and เบิ้ม and thick and
เอาแบบนั้นก็ได้ครับ Yeah, everything
หล่อ handsome มาก everything จิงกะเบลอยู่ในนี้
everything เลยนะฮะแล้วก็สำหรับ เอส เอ็ม เอส นะครับ อย่าลืมนะครับสามคำให้พี่นัทศักดาทรนะครับ พี พี จี เว้นวรรคตามด้วยข้อความแล้วส่งมาที่ สี่แปดศูนย์ สองสองศูนย์ศูนย์ นะครับ ได้รับไปเลยนะฮะเสื้อยืดจาก
ค่ะ
Play Channel พร้อมกับลายเซ็นของพี่นัทศักดาทรครับ
ใช่แล้วอ่ะโทรกันเข้ามาได้เลยนะคะ
ครับผม
อย่าลืมย้ำเบอร์อีกที ศูนย์สองหกหกห้า
โทรมาโทรมา
แปดศูนย์เจ็ดศูนย์ถึงสาม ช่วงหน้าสัญญาให้คุยแน่นอน
อยากคุยครับ
พักแป๊บเดียวค่ะ ช่วงหน้าเจอกันกับ Play Gang
เนี่ยสนุกสู่ยุคกูครับ
ว้าว ทำให้หนูรู้ด้วยว่าเลนส์กล้องมันยาวได้ขนาดนี้
อันไหนอะพี่ อันไหนยาวสุดครับ
นี่ค่ะ
อันนี้คือถ่ายดวงจันทร์ได้เลยเนี่ย
ในรายการโทรได้ไหมคะ